เอาละครับช่วงนี้เป็นแหล่งข่าวนะครับเรื่องวันที่ข่าวสำคัญนะครับน้องสาวแกรน
ค่ะ พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลแทนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงค่ะเจ้าหน้าที่ทหารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ แรกว่านี่ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานเพลิงศพร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงที่วัดอภัยเขตตารามอำเภอบานาซานจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายธีรุตสุภาวิบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจญาติพี่น้องและประชาชนเข้าร่วมรับเสด็จและก็รวมในพิธีค่ะซึ่งภายในพิธีนี้พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงถอดผ้าไตรห้าพื้นนาหีบศพพระสงฆ์ห้ารูปบังสุกุลจากนั้นทรงหยิบกระทงข้าวตอกดอกไม้และวางดอกไม้จันทน์หน้าหีบศพประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ
ครับสำหรับร้อยโทภูวิวัฒน์คำทรงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับภูมิลำเนาตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้บรรจุราชการทหารในตำแหน่งสุดท้ายนะครับผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยทหารราบที่สองสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าครับได้เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากเหตุคนร้ายไม่ทราบกลุ่มนะครับและก็จำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดสมยิงนะครับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่หนึ่งขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน้าท่านปฏิบัติการเหตุเกิดบริเวณพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านสนามบินตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับเป็นเหตุให้เกิดเสียชีวิตดังกล่าวนับเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยซึ่งได้รับพระราชทานเพลิงในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวร้อยโทภูวิวัฒน์คำทรงอย่างหาที่สุดมิได้ครับ